ดีตอนเที่ยงนะครับผม มาแล้วนะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี Pro นะครับผม รถใหม่นะครับ เข้าแล้วนะครับผมผู้ใดสนใจก็เข้ามาเลือกมาชมนะครับ เข้ามาคุยรายละเอียดเบิ่งนะครับผม คือเก่านะครับผมรายละเอียดจะเซลล์ขออนุญาตทักทางแชทนะครับผม ขออนุญาตทักแชทนะครับทักแชทหรือว่าทักไลน์นะครับผม อ่า แอดไลน์เข้ามาหาเซลล์รักนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม แปด หก แปด หนึ่ง นะครับ คือเก่าล่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เซลล์รักพามาเบิ่งรถเกี่ยวนะครับมีฮอดรถเกี่ยวมือสองนะครับรถเกี่ยวมือสองอยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวเซลล์รักสิพาลงไปเบิ่งนะครับอ่าตอนนี้ก็คือพามาเบิ่งรถเกี่ยวใหม่นะครับ ดี ซี เจ็ดสิบ จี Pro นะครับผมเนี่ยหรือว่าจะเป็น เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับ เอ็ม ยู สี่เก้า ก็มีนะครับผมนะครับ อ่า เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับรถแทรกเตอร์นะครับผมอ่า เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม หกสอง นะครับ เขามาเรียกมาชมเขามาคุยรายละเอียดเบิ่งนะครับผม เอ็ม หกสอง เอ็ม เจ็ดห้า นะครับคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ เอ็ม แปดแปด เอ็ม แปดแปด เอ็ม เก้าแปด นะครับผม เขามาเลือกมาชมเบิ่งนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดได้นะครับผม สอบถามรายละเอียดเขามาหาเซลล์รักได้นะครับหรือว่าจะเป็นเครื่องอัดฟางนะครับ เครื่องอัดฟาง จะสอบถามได้คือกันนะครับผม เครื่องอัดฟางดาวเจ็ดหมื่นนะครับแต่ว่าคันเป็นรถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยว รถแทรกเตอร์นะครับผม รถเกี่ยวรถแทรกเตอร์นี่ก็คือ รายละเอียดนะครับเซลล์รักขออนุญาต แอดไลน์มาสอบถามนะครับผม สวัสดีวันเสาร์นะครับ โปรโมชั่นอ่าสี่สี่สิบแรงสามสิบสองนะครับอ่าสี่สิบแรงสามสิบสองหรือว่าห้าสิบแรงนะครับ อ่าฟรีดาวนะครับผม สำหรับ รถแทรกเตอร์รุ่น L นะครับก็ยัง ฟรีดาวคือเก่านะครับผม สอบถามเขามาได้นะครับสนใจนะครับ สามารถสอบถามเขามาได้ผ่อนได้สูงสุดแปดปีนะครับผม สามสิบสอง สี่สิบแรงห้าสิบแรงครับ หรือว่าจะเป็นรถมือสองนะครับ ลูกค้าก็เข้ามา ลูกค้าก็เข้ามาเบิ่งเรื่อยๆนะครับผม หรือว่าจะเป็นรถมือสอง ก็สามารถเข้ามาเลือกมาชมเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้นะครับ คูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับผม เข้ามาเลือกเข้ามาเบิ่งเข้ามาคุยรายละเอียดได้นะครับ ศูนย์บริการมาตรฐานนะครับ สนใจรุ่นใด หรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจรถรุ่นใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยวเซลล์รักสิพาไปเบิ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวเซลล์รักสิพาไปเบิ่ง นี่ก็ทางข้างนี่ก็จะเป็นสามสิบสองนะครับ สามสิบสองยับเข้าไปคุณก็จะเป็น อ่า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด เอ็ม เจ็ดสิบ เอ็ม หกสิบสอง นะครับ ทางนี้ก็จะเป็นสี่สิบแรง นะครับผม บรรยากาศคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงลูกค้าก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมนะครับ ลูกค้าก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม ไปเดี๋ยวเซลล์รักพาขึ้นรถนะครับเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์สอบถามรายละเอียดได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์นะครับ ชื่อนะครับผมเบอร์โทรนะครับแล้วก็จังหวัดนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยว จะมีเซลล์ติดต่อกลับนะครับผม จะมีเซลล์ติดต่อกลับไปนะครับ สามสิบสอง สี่สิบแรงห้าสิบแรงนะครับ หลายครับพี่น้องนะครับ เขามาเรื่องมาชมเขามาคุยรายละเอียดนะครับ คูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับผม เนี่ย ลงไปเบิ้งข้างใต้นะครับ เมื่อกี้นี่เสื้อรักอยู่เมื่อกี้นะครับผม รถแต่ละคันนะครับรถแทรกเตอร์นะครับผมว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์รถเกี่ยวนำเขานะครับ ถ้าลูกค้าจองแล้วก็สิตรวจเช็คสภาพให้เก็บสีเก็บรายละเอียดให้นะครับอันนี้ทีมงานสร้างเพิ่นเอามาไว้รอตรวจเช็คนะครับ เริ่ม ทยอยจองเข้ามาหนาแน่นอีกคือเก่าแล้วนะครับผม เขามาเลือกมาชมนะครับเขามาคุยรายละเอียด รถเกี่ยว เก้าสามนะครับ เครื่องอัดฟางมือสอง ข้างในก็จะเป็น เอ็ม เก้าห้า เอ็ม เก้าห้า ก็มีนะครับด้วยคุณ เอ็ม เก้าห้า นะครับไปเบิ่งรถเกี่ยว รถเกี่ยวเจ็ดสิบนะครับคุณ ดี ซี เจ็ดสิบ มือสองครับเข้ามาแล้วนะครับผม เขามาเรียกเขามาชมนะครับ หรือว่าจะเป็นเครื่องอัดฟางเนี่ยกำลัง ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เครื่องอัดฟางรถเกี่ยวนะครับ สภาพสวยนะครับผม อ่าสวยๆเดิมๆนะครับ หรือว่าจะเป็นหกสิบสองนะครับ เข้ามาใหม่ๆนะครับผม โอ้ได้การพี่น้อง เบิ่งคุณนะ เดิมๆเลยสวยๆเลยนะครับรถปีหกหกนะครับ ปีหกห้าปีหกหกนะครับผม นี่ยางหน้ายางหลังเดิมๆสวยๆนะครับ สนใจเขามาเลือกมาชม คูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีหรือว่าจะเป็น นี่ห้าสิบแรง นะครับ ห้าสิบแรงนะครับสวยๆเดิมๆนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับผม หลายพี่น้อง นี่รถเกี่ยว นะครับ รถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบ ซีพัดนะครับผม ตู้แอร์นะครับ รถปีหกสามนะครับผมเนี่ย รถปีหกสามจดทะเบียนปีหกสามนะครับผม ได้การคือกันนะครับคุณนะ สนใจ สอบถามเข้ามาได้นะครับผมสนใจนะครับ หรือว่าจะเป็น ดี ที เจ็ดสิบ ธรรมดานะครับรถปีหกสามคือกันนะครับผม รถยังไม่ทันได้ตรวจเช็คสภาพนะครับถ้าสมมุติว่าลูกค้าจับจองแล้วก็ ตรวจเช็คสภาพให้ฟรีนะครับตรวจเช็คสภาพให้ฟรีเก็บสีเก็บรายละเอียดให้ใหม่นะครับผมอ่า คูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับผมผมเซลลักนะครับเนาะ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดนะครับโอ้ อย่างเดิมๆพี่น้องอย่างอื่นบ่ต้องคิดอย่างไรครับผมสร้างเพิ่นตรวจเช็คสภาพให้ นะครับเก็บสีเก็บรายละเอียดให้นะครับแต่ว่าอย่างดี ว่าแต่อย่างดีอย่างอื่นตรวจเช็คสภาพให้ไม่เบิดนะครับผมเนาะ นี่หรือว่าจะเป็นรถเกี่ยวเก้าสามนะครับ รถเกี่ยวเก้าสามกับเขามาใหม่คือกันนะครับผม ปีหกสองหกสามหกสี่หกห้านะครับ สอบถามได้นะครับผมถ้าเขามาสอบถามได้นะครับเด้อ นะครับ เอาถ้าแล้วกับเซลลักพามาอัปเดตนะครับรถเกี่ยวนะครับผมอ่ารถเกี่ยวมือสองนะครับแล้วก็รถเกี่ยวใหม่เข้ามานะครับ ช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับผม ช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนี่แหละนะครับอ่าถ้าบ่อยากพลาดข่าวสารดีๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับผม พอหอมปากหอมคอครับมื้อนี้เนาะเวลาขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม แปดหกแปดหนึ่ง นะครับถ้าบ่อยากพลาดข่าวสารดีๆฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อสวัสดีครับ